ถ้าบุญน้อยอุปสรรคในชีวิตก็มาก ถ้าบุญมากอุปสรรคในชีวิตก็น้อย ทำไมเราเกิดมาต้องทำบุญ สวัสดีค่ะ วันนี้มีดี channel มีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการทำบุญมาเล่าสู่ท่านผู้ฟังให้ได้ฟังกันค่ะ หลายคนอาจสงสัยว่าทำบุญแล้วได้อะไร ทำไมเราเกิดมาแล้วเราต้องทำบุญนะคะ สมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี ท่านได้เทศน์เรื่องการทำบุญไว้ว่า เพราะบุญเป็นพลังที่มีพลังดึงดูดความเจริญมาสู่ชีวิต เหตุแห่งความสุขความสำเร็จในชีวิต ถ้าบุญน้อยอุปสรรคในชีวิตก็มาก ถ้าบุญมากอุปสรรคในชีวิตก็น้อย ถ้าบุญอ่อนกำลังลงหรือบุญหมด บาปที่เคยทำไว้ ก็จะได้โอกาสส่งผล ทำให้ชีวิตมีอุปสรรคต่างๆนานา เช่น เจ็บไข้ได้ป่วย ไม่มีความสุข หมดอำนาจวาสนา เสียชื่อเสียง เกียรติยศ แม้คนที่รักกันก็หมดรัก แม้ทรัพย์ที่มีอยู่น้อยนิดก็ยังรักษาไว้ไม่ได้ ฉะนั้นการจะมีทรัพย์สมบัติทุกอย่าง และความสมบูรณ์พร้อมในชีวิต ก็ต้องมีบุญที่มากเพียงพอ ซึ่งไม่ว่าจะอยู่ในสภาพใด ล้วนต้องอาศัยบุญทั้งนั้น ไม่ว่าจะอยากอยู่แบบพอมีพอกิน หรือคิดจะเป็นเศรษฐี มหาเศรษฐี หรือพระเจ้าจักรพรรดิ แม้กระทั่งปรารถนาที่จะหมดกิเลส บรรลุมรรคผล นิพพาน เป็นพระอรหันต์ เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ต้องมีบุญถึง บารมีถึง ถึงจะดำรงอยู่ในสภาวะนั้นได้อย่างมั่นคงและมีความสุข ด้วยเหตุนี้เราจึงหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะสะสมบุญ เพราะบุญคือเบื้องหลังความสุขความสำเร็จในชีวิตทุกระดับอย่างแท้จริง จิตของผู้มีบุญมาก หากเราเป็นผู้ที่มีบุญมาก 1. เราจะเป็นผู้ไม่บ่น เมื่อมีบุญแล้ว ผลแห่งบุญนั้นก็จะแปรสภาพให้เป็นปัญญา ทำให้ยอมรับต่อความเป็นจริงของชีวิต ทำให้รู้เห็นและเข้าใจถึงระดับวาสนาของตนและบุคคลอื่น ความเป็นไปของชีวิตนั้น ขึ้นตรงต่ออำนาจบุญกรรมที่ทำไว้ บ่นไปก็แค่นั้นเอง ที่ได้มาที่มีอยู่ที่เสียไป ที่ไม่ได้ดั่งใจ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันคือผลแห่งกรรม อันเป็นสมบัติของตัวเราเอง 2. เป็นผู้ไม่โกรธ เมื่อมีบุญแล้วผลแห่งบุญนั้นก็จะแปรสภาพให้เป็นความเข้มแข็งกล้าหาญตามกำลังของบุญญฤทธิ์ทำให้ไม่หวั่นไหวต่ออุปสรรคและปัญหาที่จะเกิดขึ้น เพราะมีความมั่นใจในความเป็นผู้บริสุทธิ์ ความเป็นผู้มีบุญของตน เมื่อจะคิดจะทำอะไรลงไป ล้วนมีกำลังบุญมารองรับทั้งหมดทั้งสิ้น 3. เป็นผู้ไม่กระทำชั่ว เมื่อมีบุญแล้ว ผลแห่งบุญนั้นก็จะแปรสภาพ ให้เป็นตัวควบคุมบริหารจัดการตามกำลังของบุญญฤทธิ์ ทำให้เกิดความกลัว ความละอายต่อบาป ต่อกรรม ความผิดน้อยผิดใหญ่ ทั้งในที่ลับและที่แจ้ง เห็นถึงความเสียหาย หลายภพหลายชาติ เห็นถึงผลกระทบต่อครอบครัว ต่อโลกต่อสังคมอย่างมากมายมหาศาล 4. เป็นผู้ไม่คิดมาก เมื่อมีบุญแล้ว ผลแห่งบุญนั้นก็จะแปรสภาพเป็นความสะอาด ความสว่าง ความสงบ ตามกำลังของบุญญฤทธิ์ ทำให้เกิดพลังแห่งความสงบ แห่งจิตแห่งใจ ไม่ฟุ้งซ่านรำคาญใจ ไม่คิดเป็นทุกข์ ความคิดทุกความคิดล้วนนำมาซึ่งความเบิกบานกายใจ ไม่คิดเบิกความทุกข์มาใช้ก่อน 5. เป็นผู้รอได้ คอยได้ เมื่อมีบุญแล้ว ผลแห่งบุญนั้นก็จะแปรสภาพ เป็นความใจเย็น มีความยืดหยุ่นตามกำลังของบุญญฤทธิ์ ไม่ใจร้อน ใจเร็ว หรือถึงจังหวะและโอกาสของชีวิต 6. เป็นผู้อดได้ทนได้ หรือเป็นผู้อดทน เมื่อมีบุญแล้ว ผลแห่งบุญนั้นก็จะแปรสภาพให้เป็นพลังเข้มแข็งตามกำลังของบุญญฤทธิ์ ทำให้มีความอดทน เป็นที่หนึ่ง เป็นเลิศ มีความคิดที่ไม่หวั่นไหว เห็นความสำเร็จทุกชนิดมาจากความอดทน อดทนอย่างมีความสุข 7. สงบได้เย็นได้ เมื่อมีบุญแล้วผลแห่งบุญนั้นก็จะแปรสภาพให้เป็นคนที่สงบได้เย็นได้ตามกำลังของบุญญฤทธิ์ ไม่เป็นคนที่ร้อนรนกระวนกระวาย สับส่ายวุ่นวายในสิ่งที่ไม่เป็นสาระ ในสิ่งกำลังจะเกิดขึ้น แม้จะตกอยู่ในเหตุการณ์ที่เลวร้าย ก็ทำใจได้เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น 8. เป็นผู้ปล่อยได้วางได้ เมื่อมีบุญแล้ว ผลแห่งบุญนั้นก็จะแปรสภาพ ให้เป็นผู้ที่รู้จักการละการวางตามกำลังของบุญญาฤทธิ์ ไม่เป็นคนที่แบกทุกอย่างที่ขวางหน้า ยึดทุกอย่างที่เกิดขึ้น 9. เป็นผู้รู้ได้ ตื่นได้ และเบิกบานได้ เมื่อมีบุญแล้วผลแห่งบุญนั้น ก็จะแปรสภาพให้เป็นความรู้ตื่น เบิกบาน ตามกำลังของบุญญาฤทธิ์ เป็นผู้รู้ต่อความเป็นจริงของชีวิต ไม่ปล่อยชีวิตให้ตกไปในกระแสของความโลภ ความโกรธ ความหลง จิตใจมีความอิสระเต็มที่ทุกวัน ทุกเวลา ทุกนาที โอวาทธรรมหลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน พระพุทธองค์ตรัสว่า บุคคลแม้ไม่มีทรัพย์สินเงินทอง แต่ก็สามารถให้ทานกับผู้อื่นได้ ด้วยสิ่งของ5ประการ 1. ใบหน้าเป็นทาน สามารถให้รอยยิ้มความสดใสได้ 2. วาจาเป็นทาน พูดให้กำลังใจ ชื่นชม และปลอบประโลมผู้อื่นให้มาก 3. จิตใจเป็นทาน สามารถเปิดอกเปิดใจกับผู้อื่นด้วยความนอบน้อมและจริงใจ 4. ดวงตาเป็นทาน ใช้แววตาแห่งความหวังดี ความโอบอ้อมอารีให้กับผู้อื่น 5. การเป็นทาน สามารถใช้เพื่อช่วยเหลือผู้อื่นได้ มีดี channel หวังว่าทุกคนที่ได้เข้ามาฟังคลิปนี้แล้ว ท่านคือบุคคลหนึ่งที่เป็นผู้มีบุญ จึงอย่าได้ตระหนี่ถี่เหนียวในการส่งต่อผู้อื่น ประโยชน์จะเพิ่มพูนแก่ตัวท่านเอง หากท่านแชร์เรื่องราวบุญนี้ออกไป บุญและทานที่บังเกิดมีในการส่งต่อ จะเป็นอภิมหาบุญที่ส่งผลให้ท่านมีความสุขความเจริญรุ่งเรือง ร่ำรวย มีความสุขกายสบายใจ มีสุขภาพดีไม่เจ็บไม่จน ปรารถนาสิ่งใด สมความมุ่งมั่นปรารถนา ขอให้บุญนี้จงส่งผลเห็นทันตาด้วยเถิด วันนี้มีดี channel ขอจบเรื่องราวการทำบุญไว้เพียงแค่นี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย ขอฝากติดตามและกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ